สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงผู้ที่เกิดปีวอกแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ธรรมศิลป์ในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบไพ่เล่าเรื่อง ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าผู้ที่เกิด เอ่อ ปีวอกจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดังนั้นมาดามขออนุญาต ผู้ที่เกิดปีวอกทุกท่านขอเป็นตัวแทน เปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาด้วยเถิดค่ะ ว่าผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นอย่างไร อุ้มชูเขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีวอกนะ ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ย มีคนให้การช่วยเหลือนะคะ มีการช่วยเหลือ มี มีคนให้การ เขาเรียกว่าช่วยเหลือดูแลนะคะ อุ้มชูคุณใครที่ลำบากอยู่ก็จะมีคนช่วย ใครที่ทำงานอยู่ก็เรียกได้ว่าเป็นที่รัก ของเจ้านาย ของหัวหน้างาน ของเพื่อนร่วมงาน ที่จะสามารถ ผลักดันอุ้มชูคุณให้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ที่ดีกว่าเดิมได้ หรืออาจที่จะคอยดูแลคอยปกป้องโดยเสน่หานะคะ ดังนั้นมาดูว่าการอุ้มชูจะอุ้มชูเกี่ยวกับเรื่องใด หมาหัวเน่าอ่ะ ต้องบอกว่า เอ๊ะ ถ้ามันอุ้มชูแล้วทำไมเป็นหมาหัวเน่า ในความรู้สึกของเรานะคะ ในความรู้สึกของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ย รู้สึกมันถูกทอดทิ้ง โดดเดี่ยว ให้อยู่คนเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เราอาจจะเป็นด้วยนิสัยใจคอของผู้ที่เกิดปีวอก ถ้าใบนี้มันมาติดกับคำว่าหมาหัวเน่า ต้องบอกว่าผู้ที่เกิดปีวอกเอง คุณอาจจะมีนิสัยของการที่ชอบช่วยเหลือ ชอบดูแลผู้อื่น เอาอกเอาใจ เอาใจใส่ผู้อื่นนะคะ แต่พอเวลาถึงตัวเราจริงๆ ปัญหาต่างๆ ที่เข้ามา เอ่อ เขาเรียกว่าเข้ามาครอบงำอยู่ในตัวเราเนี่ย มันไม่มีคนช่วยเรา มันหาทางออกไม่ได้ ต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ต้องคิดเองทำเองกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา แต่เวลาคนอื่นมีปัญหาเราไปคอยช่วยเขา ดังนั้นเนี่ยในความรู้สึกตอนนี้มันดูเศร้าดูเครียดนะคะ เพราะว่าเหมือนเราเป็นหมาหัวเน่าไม่มีใครสนใจเราเลย นอกจากตัวเราเองต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเองเท่านั้นนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าจิตตก น้อยใจนะคะ เหมือนอยู่คนเดียว เหมือนอยู่คนเดียวเดียวดาย สามผ่านในที่นี้เขาบอกว่าด้วยคุณเป็นคนที่ จริงๆแล้วอ่ะมีคนรักมีคนเมตตานะคำว่าสามผ่านบอกถึงการที่เรียกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามมันจะเป็นการทำที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เพียงแต่ว่าคุณลุกขึ้นจากความรู้สึก ความรู้สึกเศร้าความรู้สึกหมดหมดกำลังใจความรู้สึกหม่นหมองต่างๆเนี่ยปล่อยวางมันไปนะคะแล้วคุณเริ่มต้นลงมือทำงานอย่าไปจมอยู่กับความทุกข์ คำว่าสามผ่านบอกถึงการที่เรียกว่า อุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆคุณสามารถคลี่คลายและคุณสามารถผ่านได้ด้วยตัวคุณเองถึงแม้การที่จะผ่านได้คุณอาจจะพบเจอกับความอึดอัดบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาคุณสามารถที่จะ ทำได้ด้วยตัวคุณเองนะคะถ้าเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องงานคุณอาจจะไปให้การช่วยเหลือสนับสนุนคนอื่นแต่พอเวลาเรื่องงานของตัวคุณเองแล้วไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วยเลยคุณต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวคุณเองแต่คำว่าสามผ่านคุณแก้ไขได้ไหมคุณแก้ไขได้คุณทำได้แล้วก็ทำได้ประสบความสำเร็จด้วยแต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินเป็นเรื่องการเงินคุณอาจจะไปคอยให้ความช่วยเหลือผู้อื่นทั้งๆที่ตัวเราเองก็ลำบากลำบากแต่ก็ยังจะช่วยแต่ถามว่าการที่ตัวเราเองลำบากแล้วเราจะแย่จนกระทั่งถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินไหมไม่เพราะมันมีคำว่าสามผ่านคุณสามารถที่จะจัดสรรปันส่วนให้คุณเนี่ยสามารถข้ามผ่าน เรื่องปัญหา การเงินได้นะคะส่วนเรื่องความรักความรักในที่นี้เขาบอกว่า คุณอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วหรืออาจที่จะเจอพ่อม่ายหรือแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตแล้วเขาอาจจะมีลูกติดแล้วคุณก็ไปรักลูกเขาด้วยรักตัวเขาด้วยรักลูกเขาด้วยแต่ว่าในความรู้สึกของคุณเนี่ย เหมือนเขาอะไม่ได้รักเราแต่เขาหวังผลประโยชน์ในตัวเราเท่านั้นเองแต่คำว่าสามผ่านคุณก็ยังยอมรับกับสิ่งนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะเอามาดูกันต่อว่าไพ่จะบอกอะไรกับผู้ที่เกิดปีวอกบ้าง ไพ่บอกว่าเงินใต้โต๊ะเงินใต้โต๊ะในที่นี้เขาบอกว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะทำอะไรที่แบบว่ายังปิดปิดบังบังยังไม่เปิดเผยอยู่ถ้าเรามามองถึงเรื่องการงานการงานจะข้ามผ่านไปได้บางทีเราอาจที่จะต้องมีการกินนอกกินในหรืออาจที่จะต้องมีเงินใต้โต๊ะหรืออาจที่จะต้องมีอะไรที่แอบแฝงนะคะเพื่อที่จะได้ให้งานต่างๆของเราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอาจจะต้องใช้เงินใช้ทอง กันบ้างแหละนะคะไม่ใช่ว่าจะผ่านไปได้แบบแบบง่ายๆการที่จะผ่านไปได้ต้องมีการมี backup มีคนให้การช่วยเหลือแต่ว่า backup ของเรามันต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของ เงินใต้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วพูดถึงเรื่องเงินใต้โต๊ะเขาบอกว่าคุณอาจที่จะได้รับเงินนะคะหรือได้รับรายได้มาจากการที่ทำอะไรแบบ ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่นัก ก็จะมีเกณฑ์สำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนสำหรับบางคนใครที่ทำอะไรที่มันไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่นักทำอะไรที่มันเป็นเทาๆก็อาจจะมีช่วงจังหวะของการที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆเข้ามานะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องความรัก ถ้าเป็นความรักเขาบอกว่าเป็นความรักที่ยังเปิดเผยไม่ได้นะคะ ยังแอบคบแอบพูดแอบคุยหรือไม่ก็แอบรักแอบชอบไปก่อนนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรบ้าง ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าผ้าคีริ้วห่อทอง ผ้าคีริ้วห่อทองในที่นี้เขาบอกว่าบางครั้งตัวคุณเองเนี่ย คนมองเหมือนคุณดูกระจอกจังเลย ดูไม่มีคุณค่าในสายตาของคนอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณมีกลิ่นนะ คุณมีความรู้ คุณมีความสามารถค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย ในด้านหน้าที่การงานคุณมีสมอง คุณมีสติปัญญา คุณมีเขาเรียกว่า คุณมีดีอยู่ข้างใน แต่ไม่ได้แสดงออก ไม่ได้โชว์ให้คนรู้ มักจะถูกคนดูถูก มักจะถูกถูกมองเหยียดหยาม แต่ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้แคร์ในสิ่งที่การถูกเหยียดหยาม เพราะคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณมีกลิ่นน่ะ คุณมีความสามารถน่ะ คนภายนอกจะมองยังไงก็เรื่องของเขาประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องการเงินต้องบอกเลยนะว่า คนภายนอกดูว่ามันแย่จังเลย น่าสงสารจังเลย เงินก็ไม่ค่อยมี รายได้ก็ไม่ค่อยดี แต่ที่ไหนได้จริงๆแล้วมีเงินเก็บเป็นพกเป็นห่ออยู่นะ เพียงแต่ว่าไม่อยากแสดงโชว์ ไม่อยากโชว์ให้ใครรู้เท่านั้นเอง เพราะถ้ามีคนรู้ก็ยิ่งจะต้องไปช่วยเหลือเขามากยิ่งกว่านั้น นี่ขนาดไม่มีคนรู้คุณก็ยังยื่นมือเขาช่วยเลย ทั้งๆที่คนที่เราช่วยอ่ะเขาอาจจะมองว่าเราจนกว่าเขากระจอกกว่าเขาด้วยซ้ำไป แต่เราก็ดันยื่นมือเขาช่วยเขาอีกนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรต่อ ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่า ทางสว่าง ทางสว่างในที่นี้เขาบอกว่าถึงแม้จะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองก็จริงนะคะ แต่ในช่วงเนี้ยในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย หลังวันที่สิบไปแล้วอะคุณจะพบโอกาสดีๆ ใครที่ ทำงานก็จะได้มีโอกาสได้เจอช่องทางใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ใครที่เจ็บป่วยก็มีเกณฑ์ของการที่จะรักษาหาย ใครที่โฟกัสเรื่องรายได้เรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์ของการที่จะมีเงินไหลมาเทมาได้จากช่องทาง การทำมาหากินใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนถ้า ถามถึงเรื่องความรัก ถามถึงเรื่องความรักในที่นี้เขาบอกว่า ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยผู้ที่เกิดปีวอกอาจจะเจอคนที่เข้ามาในลักษณะของการที่คุณจะมีความรู้สึกว่า เหมือนเป็นคนสมถะ เหมือนเป็นคนที่ฐานะธรรมดา แล้วบางคนไม่ได้โฟกัสเรื่องฐานะความเป็นอยู่ แต่โฟกัสที่จิตใจมากกว่า โฟกัสที่เรื่องความรู้สึกความรักมากกว่า ก็จะมีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้คบเธอที่ที่เงินทอง เดี๋ยวเรามาค่อยสร้างกันที่หลังได้ มันก็จะทำให้คุณมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าเขามีเขามีเงินนะ เขามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะ เพียงแต่เขาไม่แสดงตัวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รังเกียจ ถ้าเราสานต่อ ถ้าเราพูดคุยต่อ มันก็จะการคำว่าเจอทางสว่าง มันก็หมายถึงว่าเขาจะทำให้ชีวิตคุณน่ะดีมากยิ่งขึ้น ได้รับโอกาสดีๆจากคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยทีเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะเลือกหรือจะไม่เลือกเท่านั้นเอง ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่า เหลือเวลาอีกนิดเดียว รอเวลาอีกสักหน่อยนะคะ รอเวลาอีกสักนิดเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังคิดที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังทำ มันกำลังจะประสบความสำเร็จ หรือบางคนโสดอยู่ แล้วอยากรู้ว่าจะมีคู่ไหม จะมีคนเข้ามาไหม ขอเวลาอีกนิดเดียวนะคะ เร็วๆเนี้ยอาจจะเป็นปลายเดือนมีนา หรืออาจจะเป็นต้นเดือนเมษา หรืออาจจะเจอกันในช่วงสงกรานต์เลยก็ได้นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่มันไม่ได้นานจนเกินไป แต่ถ้าเป็นเรื่องการงาน ถ้าเป็นเรื่องการงานเขาบอกว่าใครที่รอโอกาส ใครที่รอเอ่อโปรเจกต์ก็จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ รออีกแป๊บหนึ่งจะได้แล้วนะคะ ส่วนใครที่ไปสมัครงานไว้ ไปสอบสัมภาษณ์แล้วจะได้งานไหม ก็มีเกณฑ์ที่ได้งาน เพียงแต่ว่าขอเวลาอีกนิดนึง อาจจะรอให้พ้นเดือนปลายเดือนกุมภาไปเริ่มต้นเดือนมีนาอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้ หรืออาจจะไปเริ่มต้นต้นเดือนเมษาก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ผู้ที่เกิดปีวอกเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันไม่ได้เป็นเรื่องเสียนะ เป็นแต่แค่เพียงอารมณ์ของตัวเราเท่านั้น ที่ว่ารู้สึกเป็นหมาหัวเน่ารู้สึกถั่วทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวเดียวดายเท่านั้นเองนอกนั้นแล้วทุกอย่างมาดามมองว่าดีนะไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าซอยตัน ซอยตันติดกับ เอ่อ เงินใต้โต๊ะ นั่นหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ถ้าเราคิดไม่ออกมันตึบมันมืด มืดมนไม่รู้จะทำยังไงดีว่าทำยังไงล่ะ มันถึงจะได้ มันถึงจะเดินทางต่อไปได้ มันมาถึงทางตันแล้ว เมื่อมันมาถึงทางตันในที่นี้ถ้ามันเป็นเรื่องงาน บางครั้งบางทีเราก็อาจที่จะต้องมีเส้นสายนะ เราก็อาจที่จะต้องมีคนช่วยนะ แต่คนที่เขาจะช่วยเราเขาก็อาจที่จะไม่ได้ช่วยปากเปล่านะ เขาอาจที่จะต้องมีของขวัญของฝันของฝากของกำนันหรืออาจที่จะต้องใส่ซอง ให้กับเขาบ้างนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจที่จะต้องไปยื่นเสนอนะคะ ถ้าโครงการของเราโปรเจกต์ของเราเป็นโปรเจกต์ใหญ่ เราก็อาจที่จะต้องเสนอเงินให้เขา ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องเอ่อ ความรัก ความรักเนี่ยเดินมาถึงทางตันในที่นี้เขาบอกว่าอาจที่จะต้อง ยังต้องคอยคบกันแบบไม่เปิดเผยไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปเปิดเผย อย่าเพิ่งไปชัดเจนมากเกินไป เพราะในจังหวะที่เปิดเผยหรือชัดเจนดวงมันยังไม่ใช่ คุณก็อาจที่จะต้องเลิกลากันไปนะคะ ไปต่อไม่ไหวเกิดขึ้น ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าได้พระพิฆเนศในช่วงของเดือนมีนาคมเนี้ย ผู้ที่เกิดปีวอก ใครที่คิดจะลงมือทำอะไร มันจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเห็นไหม ขนาดพระพิฆเนศยังโอเคกับสิ่งที่คุณทำเลย ดังนั้นในที่นี้เขาบอกว่า การงานจะประสบความสำเร็จ การเงินก็จะไหลมาเทมาเลยทีเดียวนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงเดือนมีนาคมใครที่เอ่อ มีธุรกิจส่วนตัวก็ดี หรือทำงานประจำก็ดี หรือใครที่ทำงานอิสระก็ดี ต้องมีความกระตือรือร้นนะคะ ถึงจะเป็นไปตามที่มาดามพูด ไพ่ใบต่อมาได้รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าเราจะเราในความรู้สึกก็คือ เราจะไปไหนมาไหนมันได้รับความสะดวกสบาย ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่างานของคุณเนี่ยจะผ่านฉลุยนะคะ ได้รับกัลยาณมิตรที่ดี ก็เรียกว่าทำอะไรไม่สะดุดไม่ติดขัด ทำอะไรบรรลุเป้าหมายไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นการรวดเร็วที่ไม่ได้ติดจรวด แต่จะเป็นการรวดเร็วที่มันไม่มีการสะดุดติดขัดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องงานจัดว่าดี แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักล่ะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเขาบอกว่า ก็เป็นช่วงของการที่เรียกว่าเหมือนเป็นความรักที่ ชั่วครั้งชั่วคราว ต้องพูดแบบนี้ พอนึกถึงหรือถ้าบางคนไปโฟกัสเรื่องงาน เขาก็จะลืมเรื่องความรักไป แต่ถ้างาน drop ลงเขาก็อาจจะนึกถึงเราบ้าง อย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความรักที่เรียกว่า ไปได้แบบเรื่อยๆ ไม่มีการสะดุดติดขัด แต่มันอาจจะมีการที่เรียกว่า เหมือนเจอกันแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ได้เจอกันเป็นประจำ หรืออาจที่จะเป็นการที่ เอ่อ คบกันไปแล้วเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันซะมากกว่านะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูไพ่ใบต่อมาบอกว่าอะไร ไพ่ใบต่อมาบอกได้ราชินีนะคะ ราชินีเขาบอกถึงการที่เรียกว่าผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงเดือนปลายปลายเดือนมีนาคมเนี่ย การเงินจะดีนะ จะการงานมั่นคง การเงินจะค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องความรักในช่วงปลายเดือนมีนาคม จะมีคนดูดีมีฐานะนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ เข้ามาแบบง่ายๆ อาจจะเจอกันในในบนรถไฟฟ้า เหมือนรถไฟฟ้าอะไรนะ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ประมาณนี้ เออไปพูดถึงเรื่องหนังเนาะ ก็อาจจะพบรักกันในบนรถไฟฟ้าก็ได้ หรืออาจที่จะไปปิ๊งปังกันตรงนั้นก็ได้ หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่า เดินทางไปมาหาสู่ไปนู่นไปนี่ติดต่อเรื่องงาน แล้วเจอกันถูกอกถูกใจ เขาจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีฐานะสามารถ support ดูแลชีวิตคุณให้ได้รับความสุขความสะดวกสบายได้ ไพ่ใบต่อมาบอกถึงการที่เรียกว่าโอ้ยจะเจอคนที่มีคุณธรรมในใจนะ คำว่าพระพุทธรูปเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยผู้ที่เกิดปีวอกเองก็ต้องอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะคะ คุณจะเจอคนที่มีคุณธรรมในใจ ตัวคุณเองก็ต้องมีคุณธรรมในใจ อาจจะเจอคนที่มีศีลเสมอกัน แล้วก็จะสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างง่ายดาย ใครที่มีคนเข้ามาก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ใครที่ไม่มีใครเข้าคนเข้ามาก็อาจจะมีคู่ยากสักนิดนึงนะคะ คุณอาจจะสมถะอาจจะอยากจะอยู่กับตัวคุณเอง อาจที่จะไม่อยากที่จะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องความรัก อาจจะไปโฟกัสแต่เรื่องงานก็ได้นะคะ มาดูไพ่สรุปใบสุดท้ายจะบอกว่าอย่างไร ไพ่สรุปใบสุดท้ายเขาบอกว่า อาบน้ำมนต์ ช่วงของเดือนมีนาคม ไปปลายเดือนเลยนะคะ ผู้ที่เกิดปีวอกเหมือนหมดเคราะห์หมดโศก ต้องบอกก่อนเลยนะว่า คุณอาจที่จะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องราวที่คิดเครียดไม่สบายใจ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการงาน การอาบอาบน้ำมนต์ในที่นี้เหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์กำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ชีวิตกำลังจะดีมากยิ่งขึ้น ขอแต่เพียงคุณอยู่ในศีลในธรรมนะคะ บางคน บางคนพูดยากนะ ถ้าเป็นผู้ชายยิ่งพูดยาก แต่ถ้าใครที่พูดได้ง่าย คือคุณสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิ เอ่อ ถวายผลบุญให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกองค์ที่ปกปักรักษาตัวเรา แล้วก็ เอ่อ อุทิศ ให้กับเจ้ากรรมนาย เอ่อ ให้กับ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ ให้เจ้ากรรมนายเวรมาร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณนะคะ บุญกุศลที่ร่วมอนุโมทนาบุญเนี้ย ขอให้ส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ได้รับผลบุญนี้แล้วก็ขอให้ ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันก็จะส่งผลทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับผลบุญจากคุณนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงของเดือนมีนาคมเนี้ย เป็นช่วงจังหวะของการที่ พระคุ้มครองด้วยนะ ใครที่มีเรื่องเรื่องอะไรที่ไม่ดีเนี่ย ขออย่างเดียวให้คุณอะอยู่ อยู่ในศีลธรรม ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ ทำผิดกฎผิดระเบียบ นะคะ บอกได้เลยว่าคุณกำลังหมดเคราะห์หมดโศกทุกสิ่งทุกอย่างจะเดินหน้าไปได้ด้วยดี อะไรก็อะไรทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีวอกแล้วนะคะ ใครสนใจอยากเรียนไพ่ธรรมศิลป์ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันนะคะ ส่วนใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ add ไลน์ส่วนตัว มาสอบถามค่าครูกันได้นะคะ ว่าค่าครูเท่าไหร่และสนใจจะดูดวงในในศาสตร์ไหนค่าครูเท่านี้เท่านี้นะคะ เอ่อต้องสอบถามดูราคาเสร็จแล้ว ทักมาถามก่อนว่าอยากดูเวลานี้ว่างไหม แต่ถ้าเป็นแบบพิมพ์เนี่ย คุณโอนเงินมาจองคิวได้เลย จะตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นแบบคุยนะคะ แบบคุยมันมีครึ่งชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมง อันนี้ต้องจองโอนจองคิวล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็ต้องทักมาถามด้วยว่าถ้าเวลาเนี้ยว่างไหม เดี๋ยวไม่ใช่ไปคิวซ้อนกัน มันไม่ว่างก็ไม่สามารถที่จะเอ่อ ดูให้คุณได้นะคะ ก็จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ